ตระกูลคงรอดเป็นที่รู้กันทั่วหมู่บ้านว่าเป็นตระกูลที่ต้องคำสาปใครมีสายเลือดตระกูลนี้ มักพบจุดจบที่เหมือนกันคือ ถูกงูกัดตายอย่างลึกลับ ย้อนกลับไปเมื่อ100 ปีก่อน ปู่ทวดของตระกูลเคยเป็นนายพรานที่ชำนาญป่าแถวนั้น วันหนึ่งเขาเข้าไปล่าสัตว์ในป่าเหมือนเคย แต่หารู้ไม่ว่ากำลังเข้าเขตของงูจงอางเจ้าที่ ผู้เฝ้ารักษาป่าแห่งนี้มาชานาน ขณะกำลังเดินหาของป่า เขาได้พบกับงูเจ้าที่ด้วยความบังเอิญ ด้วยสัญชาตญาณความเป็นนายพราน เขายกหน้าไม้ยิงใส่งูเจ้าที่ทันที งูเจ้าที่ดิ้นทุรนทุรายตรงโคนต้นโพ ก่อนสิ้นใจ งูเจ้าที่ได้ผูกจิตอาฆาต ข้าจะตามล้างแค้นพวกเจ้าทุกคน ตั้งแต่นั้นมาในคืนเดือนมืด ชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มได้ยินเสียงฟู่ฟู่คล้ายเสียงงูลอยมาตามลม และมันก็จบลงด้วยศพของนายพราน และคนในตระกูลคงรอดอีกหลายคน หลายสิบปีผ่านไป ลูกหลานของตระกูลคงรอด ยังคงทยอยล้มหายตายจาก ทุกเหตุการณ์ก็พบรอยเขี้ยวงูอยู่บนร่าง แต่ไม่มีใครเคยเห็นตัว จนมาถึงน้อย หนุ่มวัย 20 ปี ซึ่งเป็นรุ่นเหลนคนสุดท้ายของตระกูล น้อยได้ยินเรื่องราวของงูเจ้าที่ที่ตามล้างแค้นมาตั้งแต่เด็ก เขาจึงตัดสินใจบวชเพื่อหวังตัดเวรตัดกรรมที่บรรพบุรุษของเขาได้เคยสร้างขึ้นมา แล้วในคืนหนึ่ง งูเจ้าที่ตัวใหญ่ก็เลื้อยเข้ามาในวัดกลางดึก มันไม่ทำร้ายใคร แต่มุ่งตรงมายังกุฏิของพระน้อย มันขดตัวและชูคอขึ้น ดวงตาสีแดงจ้องเขม็ง ความอาฆาตแค้นยังสุมอยู่ในอก เหลือคนสุดท้ายของตระกูลนี้แล้ว งูเจ้าที่รำพึงในใจ ในขณะนั้นเจ้าอาวาสที่กำลังนั่งกรรมฐานอยู่ ก็รับรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่งูธรรมดา ท่านจึงถอดจิตมาพบกับงูเจ้าที่ อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตของพระน้อยด้วยเถิด หากท่านยอมปล่อยวางความอาฆาตแค้นนี้ได้ เขาจะได้บวชเป็นพระตลอดไป ไม่ยุ่งกับเรื่องทางโลกอีกชั่วชีวิต งูเจ้าที่ไม่กล่าวคำใดๆ เพียงผงกหัวลงเล็กน้อย และเลื้อยหายกลับเข้าป่าหลังวัดไป ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครพบเห็นงูเจ้าที่ตัวนี้อีกเลย แต่1 ปีผ่านไป พระน้อยก็มาขอลาสิกขากับเจ้าอาวาสบอกเหตุผลว่าจะกลับไปเรียนต่อ เจ้าอาวาสได้แต่ถอนหายใจ ตระกูลคงรอด คราวนี้คงจะไม่รอดแน่แท้